พูดถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพมหานคร ปรากฏว่าต่ำกว่าเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลกที่บอกเอาไว้นะครับ โดยมีอัตราพื้นที่สีเขียวต่ำกว่าที่กำหนดมากถึง 1 เท่าตัวทำให้มีผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจสูงถึง50%นะครับ ก็เลยมีเสียงร้องไปถึงผู้ว่ากทมคนใหม่ ให้ช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวด่วนเลยทีเดียวครับ ไปติดตามจากรายงานของคุณ Siriporn Kitprakob ครับ
แม้กรุงเทพมหานครจะมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ถึง 31 แห่งใน 20 เขต รวมพื้นที่กว่า 4.4 ตารางกิโลเมตร แต่นี่ก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของจำนวนประชากรนะคะ ที่มีอยู่เกือบ 6 ล้านคนค่ะ
พื้นที่ 375 ไร่ของสวนวชิระเบญจทัศน์หรือสวนรถไฟดูแคบไปถนัดตาโดยเฉพาะช่วงวันหยุดเนืองแน่นไปด้วยคนกรุงจำนวนมากที่พาครอบครัวมาพักผ่อนและออกกำลังกาย อย่างคุณแม่คนนี้ถือโอกาสพาลูกชายมาหัดปั่นจักรยานและรับอากาศบริสุทธิ์หวังทุเลาอาการภูมิแพ้ที่เป็นกันทั้งครอบครัวเนื่องจากใช้ชีวิตประจำวันส่วนใหญ่อยู่แต่ในห้องแอร์จึงอยากให้กทม.เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้น
ค่ะเพราะว่าบางวันเนี่ยพี่มาไม่มีที่จอดรถบางวันได้ที่จอดรถ โชคดีได้ที่จอดรถแต่จักรยานไม่มีให้เช่า จักรยานแบบหมดอะไรอย่างเงี้ย คิดว่ามันความต้องการมันเยอะขึ้นเรื่อยๆความหนาแน่นคนเมืองมันก็เยอะขึ้นเรื่อยๆอะ แล้วมันปริมาณสวนมันไม่ได้มีเพิ่มอะมันมีอยู่แค่เนี้ย
ไม่ต่างจากครอบครัวนี้ที่พาผู้สูงอายุและเด็กๆมาพักผ่อนที่นี่เกือบทุกสัปดาห์เนื่องจากใกล้บ้านและมีกิจกรรมต่างๆให้ทำมากมาย
วิถีชีวิตของคนเรามันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ โดยมากก็จะอยู่คอนโดนั่งรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยได้สัมผัส อากาศบริสุทธิ์เท่าไหร่ เพราะงั้นจำเป็น <laughs> มันมีเยอะๆหลายๆที่ก็จะดี เพราะว่า คนเรามันใช้ชีวิตแบบนี้ มีโอกาสน้อยอะค่ะ
ปัจจุบันกทม.มีพื้นที่สีเขียวทั้งหมดราว 23 ล้าน3แสนตารางเมตร เมื่อเทียบกับสัดส่วนประชากรเท่ากับ 4.1 ตารางเมตร ต่ำกว่าเกณฑ์องค์การอนามัยโลกกว่า 1 เท่าตัว หากเจาะลึกรายพื้นที่พบเพียง 5 เขตที่มีพื้นที่สีเขียวเกินเกณฑ์ที่กำหนด ได้แก่เขตประเวศ หลักสี่ ปทุมวัน ทวีวัฒนา และเขตจตุจักร เนื่องจากมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ เช่นสวนลุมพินี สวนหลวงร.9 และสวนวชิระเบญจทัศน์ อีก 45 เขตที่เหลือมีพื้นที่สีเขียวอยู่ในเกาะกลางถนน แนวต้นไม้ข้างทาง และสวนหย่อมในหมู่บ้าน หรือชุมชน ขณะที่อสังหาริมทรัพย์และสาธารณูปโภคเติบโตอย่างรวดเร็ว ราคาที่ดินก็พุ่งสูงขึ้น การเพิ่มจำนวนพื้นที่สีเขียวเพื่อฟอกปอดให้คนกรุง จึงเป็นเรื่องท้าทายผู้ว่ากทม.คนใหม่ที่จะเข้ามาช่วยจัดการ เพราะนี่หมายถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนกทม. Siriporn Kitprakob สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน